มันเล่นอะไรอ่ะ โยนของเหรอ
อยู่มันก็ โดนของโดนของ ในประตูว่าเมื่อกี้นี่เสียงประตู
เดินห้อง
ไม่รู้เดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
โอ้ไฟเปิดตรงไหนวะ
โถ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไฟเปิดตรงไหน
ไปไหน
มาหาต่อไหมพี่
เนี่ยประตูนี้ปะนี่ประตูนี้ประตูนี้
นี่ไงประตูเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเอาไปนึง
นะ
นี่ห้องนี้
สอง
กี่ห้องเหรอ
เป็นไปได้
เราว่าเราได้แอบห้องเก็บศพจริงๆแล้วแหละ
เออว่ะ
ผมก็คิดว่างั้นแหละพี่ไม่มี fingerprint ด้วย
นี่มี
กล้องหมด
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย freezing freezing freezing
จริงเหรอ
ใช่ปะ
เดี๋ยว พี่
อะไรอะ
ฮะ
ดูสิ่งที่มันโยนมาดิมันเขียนมันมีบอก Monkey Pill I wish to live เนี่ย
เขียนว่า
อ๋อไอ้นี่มาคิว
แล้วมันเขียนด้วยนะดูดิ
I wish to live
เฮ้ยไอ้นี่ไงนิ้ว
แต่มันไม่ได้นับว่าเป็นนี่ใช่ไหม
ไอ้ monkey pill เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มาละ
ไปวะ
นะนะนะไปเอาของล่างไปเอาของกัน
คืออันนี้คือ
พี่อยู่ไหนโอ้
egg ใช่ไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่ มันคือ Easter egg ใช่ไหมอันเนี้ยไอ้
น่าจะน่าจะ
เดี๋ยว
monkey pill มันก็คือไอ้นิ้วลิงอะไรแล้วมันบอกว่าฉันต้องการที่จะออกฉันขอพรไงกูอยากออกแล้วอะไรเงี้ยไอ้คนก่อนหน้าเนี้ยแต่ไม่ได้ออกน่าจะมองแท่งไปแล้ว
อ๋อ
ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะเคยมาก็หายไปแล้วก็มาหาพี่อยู่ช่วงนึงเหมือนกันเนาะ
ติด
เฮ้ยแก๊กเหรอ
นี่ติดติด
อ้าว เฮ้ยเจ้าก็งงจริง
เดี๋ยวนะ
อะไรหรอ
อะไร
ประตูมันแก๊กเหรอเมื่อกี้
ไม่แก๊ก
แก๊กเหรอ
แก๊กไร
นี่ไงแก๊กป่วย
อาชิบหาย
พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงไง
ตรงตะดุงตะดุงตรงตะดุงตรงแอบไหนดี
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างขึ้นมาหรอก
แบบนี้แหละแบบ
เอ๊ะนะ
นี่เรียกว่านั่งหน้าประตู
เขาจะไปนั่งจุ๊บปุ๊ก
เอ๊ะตั้งกล้องเลยเอ้ยแบ่งกันคนละสองมุมดูดิใครแตก
ไม่รู้
เอ้ยมันแตกได้ทีละคน
อ่า
เหมือน professional
บักแบ๊มันไม่ค่อยว่างแล้วช่วงนี้มันไอ้ดีเลยนะ ทำงานเลี้ยงส่งตัวเองน้องมันเรียนแล้วก็ส่งตัวเองไปด้วยมันค่อนข้างไม่ว่าว่างนะ
ไม่รู้ อืม
ล้างเก็บเงินรอเติมถู แล้วไปใช้ต่ออ๋อโอเค
น่ะ
นั่นแหละฮะ ไหนเปิดได้ยัง เปิดได้ยัง
นะ
โอเครู้แล้วกูรู้แล้วว่าเปิดได้โอเคไปเปิดได้ก็ไปต่อเพราะว่าเรายังไม่ถึงห้องเลย
ไปละ ไปได้ละ ใช่
ไม่ต้องออกหรอกเดี๋ยวเสียเวลารีบๆไป
ไปต่อ
นะ
ตูไม่เปิดคนเดียว
ไปเปิดเลย
อย่าเสียเวลา
ต้องไปห้องไหนแล้วนะลืม
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอเคผม
ขั้วไฟน่าจะเมแหละส่ง
ไม่ได้เอาไฟฉายมา ไม่รู้
เนี่ย
ลองเปิดเอ้ยมันอันนี้แล้วไป
เฮ้ยปิดอีกแล้ว
แอบไหนได้มั่ง
แบบนี้แหละ
ห้องนี้ได้ไหมห้องนี้ได้ไหม
ไม่รู้อะแบบนี้แหละ
โอเค ปิด
หลังตู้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 
โอเคโยนกล้อง
อ้าวตรงนั้นเหรอ
มันได้ยินเสียงดังแกรกเมื่อกี้
ตู้เปิดไหมตู้เปิดได้ไหม
นั่งปิดเครื่องด้วย
เปิดอยู่
แล้วใครตูนเอาตูดมันจุ่มหน้า
พี่บอย <laughs> แอนตูดจุ่มหน้าเลย แล้วประเด็นคือตัวมันร้อนนะด้วยเลย
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวตัวให้
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ ทะเยทะเย ยิ่งน้อยยิ่ง
ตอนเนี้ยเรายังได้คำตอบไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะเรายังไม่ไปถึงห้องมันเลย
อยู่ไหนกัน
ใช่ปะ
ชั้นล่างทางนี้ป่ะเนี่ยถูกป่ะเนี่ย
เสียงอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้แหละ
อ๋อเจอละสวัสดีฮะ
ประตูทำไมมันขึ้นล็อกมาเมื่อกี้ใช่เหรอ
นั่น
ไม่ใช่ทางนี้วะพี่
นี้
ทางนี้อ่ะ
ข้างหน้าตรงไปสินั่นไง
ไอ้นี่ไงวิ่งใส่หน้ากูเลย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
มันไม่ออกมาถ้ามันหันตรงนั้นอ่ะไม่ออกมานะเออ
The fuck
มันไม่ออกนะมันออกไม่ได้เพราะว่ามันจะขังเราเมื่อกี้มันประกาศจะขังเราเว้ย
ห้องไหนนะเมื่อกี้เราแอบห้องไหน
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบมันหันอยู่ข้างในพี่เรามันออกมาไม่ได้
ยังไม่หัน มา
อ้าว
มันหันอยู่ตรงโถงอ่ะตรงโถงข้างใน
ใช่หรอ
เหมือนกับว่ามันโดนขังอย่างนี้ป่ะมันออกไปไม่ได้
อะไรขอแนวทางหาเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์อะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องใช้ไฟม่วงดิไฟม่วง
เปอร์เซ็นต์อะไร
เอ๊ะทำไมมันกระจกแตกอะข้างบน
เปอร์เซ็นต์อะไรลือ อ่ะ
เดี๋ยวมันทะลุประตูมานี่แย่นะ
บางตัวมันทะลุได้ แต่ว่าถ้าเป็นห้องแบบเมื่อกี้ห้องเนี้ยคือมันจะขังตายพี่
ไม่
มันจะขังตายแบบเมื่อกี้คือเหมือนมีใครเดินนำหน้าแล้วก็หัวแหย่มันนิดนึงคือมันปิดเลยไป
มันเป็นอีเวนต์ โอเคแสดงว่ามันให้เราอ้อมขึ้นไปจากข้างบนลงข้างล่างทางเดิม
เอาจริงเหรอ
เอาเปิดได้แล้ว
อ้าว
What the fuck
คือล็อกไม่ให้ลง
What the fuck เลย
คือแบบเอาง่ายๆก็คือหนีขึ้นชั้นบนไม่ได้ว่างั้น
ไม่เอาที่รู้ๆอะห้องเก็บศพเราต้องไปแอบในนั้นแล้วแหละ
เราต้องแอบจริงๆใช่ไหมโอเค
เออ จริง
เออ
มา
ไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้
ไม่ได้นะ
ก้างมันลุกตรงนั้นเลยอะ
กลัวเสียงแมลงวันอะ
เสียงแมงหวี่แมงวัน
เออ
มาเปิดได้เปิดแล้ว ถ้ามันแกลกเราจะได้รู้ว่าเราต้องวิ่งไปแอบ
มีใครเตรียมได้ไหมติ๊กไหมครับ
เอาตรงนี้แอบได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไม่ได้ว่ะ
ขโมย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 ปิดไฟปิดไฟปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
หายแล้ว
ปิดไฟดิเปิดไฟทำไม
ไม่ได้
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่ได้เอาไฟฉายมา
ศูนย์อะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราทำมันขึ้นมาแล้วเราลงไปเราไว้ห้องตู้เซฟนะ
เราวิ่งสวนผีนะเราตาย
เราต้องวิ่งสวนมันใช่ไหม
เออ
เราตายนะถ้าจะวิ่งสวนผีอ่ะ
แล้ว เราจะต้อง get down
เนี่ยเสียงมันเดินมาอยู่เนี่ย
เออ
โอ้กระพริบแล้วกระพริบแล้ว
โอ้โอ้ไม่นะมันมาแล้ว
เฮ้ยมันเดินช้าจังอ่ะ
มาแล้วนี่เดินช้าเริ่มวิ่ง
นี่มันวิ่งแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ไอ้เหี้ย ตาย
กูไปแล้ว โยนเหยียบสู้แล้วเมื่อกี้
มัน
อ้าว
ตกใจ ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวพี่ตายเรียบร้อย
อ้าวไม่
เอ้ยด้ว
ไม่โดนแล้ว
ย
เฮ้ยแล้วกูอยู่ไง
มันอยู่มันอยู่
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่แล้วเข้ามา
มันหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอเคตาแตกแล้ว
งอโดนแล้วเออ
ลืม
ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบว่าตัวอะไร
เรเวนแนน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรเวนแน
ไม่ต้องสืบ
วิ่งไม่ทัน
น
ว่าตัวอะไร
นี่เลยวันนี้ไปกลับเหอะ กลับเหอะ แต่ว่า
เพราะมันเห็นเราอ่ะมันวิ่งแบบ4 คูณ100 เมตรอ่ะ
วิ่งไปจรวดเลยเมื่อกี้ใช่ผมก็เห็นด้วย แต่ตาแซมขอแล้วกันนะไฟฉายเจ้านะ
ไอ้ตัวเนี้ยสยองขวัญดีเหมือนกันนะ
ไปทางไหนอ่ะ
เออ
ตั้งไหนวะ
ทางโน้น
คนนำฝั่งนั้นนู้นนู้นฝั่งนั้น
ตั้งไหนตั้งไหน
ไม่สืบแล้วเนาะเลยวันนั้นแหละกูว่า freezing
มันต้องเหลือ
ดูแนนจบ
กูได้อะ
วิ่งขึ้นวิ่งไต่บันไดเป็นจรวดอะไรนั้นนะมีอยู่ตัวเดียวเว้ย
เออ
มันไม่วิ่งดิมันคานเว้ยผีคาน
เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วเจอทำไมวันนี้เราเจอผีเด็กทั้งวันเลยวะ
เดี๋ยวนั้น
เออ
แล้วเจอเมื่อกี่คืนติดแล้วนะเจอผีเด็กเมื่อกี้ก็ผีเด็กอยู่นะเห็นอยู่อ่ะเออ
เยอะมาก
เดี๋ยวพี่ขอลองไปดูก่อนว่ามัน
ถ่ายทันปะเมื่อกี้ผมถ่ายผีทันปะผมไม่ทันเว้ย
ได้ไหมวะ
เสียดาย
ใครจะถ่ายก็ถ่ายเถอะวิ่งเร็วขนาดนี้
พอใช่
<laughs> ไอ้เจ้านี้จะวิ่งก่อนตลอดเลย
เฮ้ย
แต่ก็เป็นเจ้าพ่อย
มาเป็น defender เลย
ที่กลัวจริงๆเลย เจ้าคนขี้กลัว
โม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 
ลั่น
อ่ะ
Get run away for me
เร็ว
ไป ทิ้งทิ้งของ
อ๋อ
ทิ้งให้หมด
<laughs> มาเลยเป็นแนน
เลิกแล้วเลิกเล่นหลับบ้าน
อัน
โอเคเอาในวันนั้นไปดีกว่าเดี๋ยว
เออ
เออ
เวลาเอ๊ะ
ที่ยินดูอยู่ว่าผีโผล่ไหม
ต้องพักยกไว้
<laughs>